Do you remember? Do you remember me?
Hi everyone, my name is wannaluk suksamran. My nickname is Ning. My student code is six two two one T zero seven six four. I'm come from D two. Today I would like to talk about how to pronounce F and V sounds. Let's go. ค่ะ เสียงแรกนะคะก็คือเสียง F. Place of articulation ของ F อยู่ที่ labiodental นะคะ หรือว่าฟันบนกับริมฝีปากล่าง F F แบบนี้นะคะ ส่วน manner ของเสียง F จะอยู่ที่ fricative ก็คือเสียงสอดแทรกนะคะ ส่วน voicings ของ F ก็คือ voiceless เสียง F นะคะ มีลักษณะการออกเสียงเนี่ยสี่แบบ ลักษณะที่หนึ่งนะคะก็คือคำศัพท์ที่มีตัว F ให้ออกเสียง F อย่างเช่นคำว่า face face ลักษณะที่สองนะคะก็คือคำศัพท์ที่มี double F ให้ออกเสียง F อย่างเช่นคำว่า affections affections ลักษณะที่สามนะคะก็คือคำศัพท์ที่มี F E ให้ออกเสียง F อย่างเช่นคำว่า vive vive ลักษณะที่สี่นะคะก็คือคำศัพท์ที่มี P H ให้ออกเสียง F เพราะว่า P H เนี่ยเกิดจากการ digraph ค่ะ การ digraph ก็คือการที่นำตัวอักษรสองตัวมาผสมกันและเกิดเป็นเสียงเดียว อย่างเช่นคำว่า phone phone เสียงต่อไปนะคะก็คือเสียง v Place of articulation ของ v นะคะจะอยู่ที่เดียวกันกับ f เลยก็คือ labiodental ก็คือฟันบนกับริมฝีปากล่าง v v อย่างนี้นะคะ ส่วน manner เนี่ยก็คือ fricative ก็เป็นเสียงสอดแทรกนะคะ ส่วน voicings ก็คือ voice นะคะ
Do you remember? Do you remember me?
ค่ะ ข้อแตกต่างระหว่างเสียง f กับ v นะคะ เสียง f เนี่ย เวลาเราออกเสียงเนี่ย เส้นเสียงของเราเนี่ยจะไม่สั่นแบบนี้นะคะ f f เพราะว่าเสียง f เนี่ยมันอยู่ที่ voiceless voiceless ก็คือเสียงไม่ก้องนะคะ ส่วนคำว่า v v มันคือ voice ค่ะทุกคน แสดงว่าเวลาเราออกเสียงเนี่ย เส้นเสียงเราจะสั่นอย่างนี้นะคะ v v ต่อไปคือตัวอย่างของ minimal pair นะคะ ferry ferry เรือข้ามฟาก very very มากมาย fan fan พัดลม van van รถตู้ fast fast รวดเร็ว vast vast กว้างใหญ่ Fear fear ความกลัว veer veer เปลี่ยนทิศทาง fail fail ล้มเหลว veil veil ผ้าคลุม safe safe ปลอดภัย save save รักษา Fox fox สุนัขจิ้งจอก vox vox เสียงพูด fetch fetch นำมา vetch vetch พืชเถา surf surf คลื่น serve serve บริการ fat fat อ้วน vat vat ภาษี ต่อไปนะคะ เรามาฝึกทั้ง Twitter กันนะคะ เสียง f the furry five footed from forward to forward ช้าๆนะคะ The furry five footed from forward to forward เสียง the volleyball volley village volleyball volley village volleyball volley village ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ บ๊ายบาย